เรื่องโรงแรมและโฮสเทลในไทยนะครับเบื้องต้นเนี่ยก่อนพูดถึงโฮสเทลผมพูดถึงเรื่องของนี่ก่อนเลย
ค่ะ
โรงแรมจิ๊บว่ายังไงบ้าง โอ้ยช่วงนี้ ผมก็โรงแรมมาแต่ให้จิ๊บพูดก่อน
ก็น่าจะหนัก
อืม
นอกจากสายการบินก็โรงแรมอะมันหนักพอสมควร คือต้องบอกว่ามันประเทศไทยเองเป็นประเทศหนึ่งที่รายได้นะคะมาจากการท่องเที่ยวนะคะ ทั้งจากต่างชาติเองแล้วก็คนไทยเนาะ พอโควิดมาเนี่ยรายได้ก็หาย สิ่งที่จิ๊บเห็นโรงแรมและโฮสเทลปรับตัวกันก็คือต้องเปลี่ยนจากการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นโรงแรมกลายเป็นที่ผลิตอาหารละกัน ทำอาหาร Delivery ขายนะคะ อย่างเพจจิ๊บเมื่อเดือนที่แล้วมีไลฟ์กับพี่นารีสุเนตานะคะ
อืม
ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของโฮสเทลโดยตรงเงี้ย ก็คือเปลี่ยนมาขายหมูปิ้ง ขายอาหาร จริงๆนะ อันนี้คือขายจริงๆ เพื่อ เพื่อหล่อเลี้ยงพนักงานที่เขา เขามีอยู่นะคะ หรือโรงแรมใหญ่ๆตอนนี้ค่ะพี่คิม ที่เห็นเขาทำเป็นข้าวกล่องแบบ ราคาย่อมเยาขายอะค่ะคือเขามีเชฟอยู่แล้ว
อืม
มีพนักงานอยู่แล้ว เขาเกณฑ์คนที่จะต้องทำหน้าที่อื่นๆน่ะ มาทำงานในเรื่องของการทำเป็นฟู้ด อ่ะ อาหารแทนนะคะ อย่างโรงแรมเอเชียตรง ตรงไหนนะ พญาไทเหรอ ราชเทวี ตรงเนี้ย ก็เปลี่ยนเป็นโรงครัวใหญ่ๆเลยในการที่
อืม
จะทำอาหารขายนะคะ เพื่อประทังรายได้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะรองรับได้หมด เพราะทุกคนก็ขายอาหารน่ะ มันก็มีหลายโรงแรมเท่าที่จิ๊บได้ยินวงในมาก็คืออยู่ไม่ได้แล้ว มีการปิดโรงแรมชั่วคราว ลดเงินเดือนนะคะ มีการ lay off พนักงาน หรือมีปิดกิจการด้วยค่ะพี่คิม ก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจพอสมควร
อืม
คือมันเข้าใจอะจาก คือใครจะไปกล้าพัก
ครับ
เพราะตอนนี้ทุกคนก็เหมือน เหมือนต้อง save ตัวเอง อืม พูดแล้วน้ำตาจิไหล
ใช่ใช่ใช่
อืม
อยากเที่ยวนะ อยากเที่ยวนะ แต่ว่าโอ้โหนะฮะ
ค่ะ
ก็ผมเสริมในฐานะที่ผมทำโรงแรมด้วยกันเนาะช่วงนี้ก็มีคนตอนตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะบอกก่อน แต่ก่อนหน้านี้แย่เลย
ใช่ๆอืม
ตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาเพราะว่าโรงแรมผมเป็นโรงแรมแบบไม่ได้ไม่ได้ราคาแพงเนาะโรงแรมต่างจังหวัดนะครับไม่ใช่โรงแรมหรูแต่โรงแรมหรูเนี่ยกระทบจริงเพราะเน้นต่างชาติ
ค่ะ
ถ้าเน้นต่างชาติเนี่ยนานเลยจิ๊บเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะกลับมาตลาดคนไทยน่าจะกลับมาก่อนเพราะว่าเที่ยวในประเทศนะเขาไม่ข้ามน่านฟ้า
อืม อืม
ถ้าเอาต่างชาตินี้ผมว่าน่าจะรอเป็นปีหน้าจริงๆนะแล้วบางโรงแรมที่จับต่างชาติหรือว่าราคาแพงๆเช่นสี่ห้าพันต่อคืนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่างสุดไฮแอทอย่างเงี้ย มาริออตอย่างเงี้ยโอ้โห ปิดแล้วเรียบร้อยจิ๊บปิดแล้วไฮแอทนะฮะเพราะว่าเปิดไปไม่คุ้มเลย
ค่ะ
คือเปิดไปเนี่ยโรงแรมมันต่างจาก
ค่ะ
office building หรือต่างจากพวกอพาร์ตเมนต์นะครับคือมันมีพนักงานเยอะ โรงแรมเป็นอสังหากึ่งบวกบริการนะอ่าเช่นที่บอกเชฟกุ๊กหมอนวดอ่าโอเปอเรเตอร์หรือแม้กระทั่ง reception เขา ใช้คนเยอะมากในการทำธุรกิจนะครับมันต่างจาก office building ถูกไหมฮะคอนโดเนี่ยมีนิติกี่คนเองถูกไหมดังนั้นเนี่ยครับมันเรามันเปิดเป็นแบก
ค่ะ
cost มหาศาล ดังนั้นเปิดแล้วมีคนน้อยเนี่ยปิดดีกว่า ปิดดีกว่านะครับ
อืม
แล้วก็ leave without pay ไป ก็อาจจะหลาย ๆ ที่ก็บอกแล้วว่า leave without pay ก็คือรอเรียก แต่คำถามหน่อยจะรอไงอะจิ๊บ ทำงานอื่นแล้วเรียบร้อยนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วซึ่งโรงแรมเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าค่าเสื่อมราคาเยอะ
ถูก ค่ะ
มันมันต่างจากอื่นคือมันคือปกติเนี่ยทำโรงแรมนะต้องเก็บเงินไว้สิบเปอร์เซ็นต์เสมอเพื่อจะมา renovate แค่กำไรคุณหนึ่งร้อยเนี่ยคุณต้องเก็บไว้สิบบาททุกปีนะ renovate ทีหนึ่ง
อืม
ผมเคยผมเคยฟังคุณอนันต์บอกว่าไอ้ตรงโรงแรมตรงสามย่านน่ะจิ๊บชื่ออะไรนะแมนดารินมั้ง
อืม
ค่าทาสีอย่างเดียวเนี่ยสามสิบล้านทั้งตึกทาสีสามสิบล้านทาสีเดียวนะ
อืม
ถ้าคุณไม่เก็บเงินคุณจะมีเงินจากไหนไปทำล่ะถูกปะ
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยโรงแรมกระทบหนักจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมเห็นคนมาขายโรงแรมเยอะแล้วจิ๊บมีดีลดีๆไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ อ๋อจิ๊บมีคนถามหาซื้อนะคะแต่จิ๊บยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องโรงแรมเท่าไหร่พอแค่โฟกัสเรื่องคอนโดกับที่ดินแล้วก็ทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์นี่ก็แบบทั้งวันเลยค่ะพี่คิมแต่ว่าได้ยินข่าวเหมือนกันว่าเอ่อโรงแรมมีการที่จะมีการซื้อคือใครพูดตรงๆใครมีเงินตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้วเนอะ
cash is king อ่ะคุณช็อปของถูกในตลาดได้เลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องบอกมีการเจรจากันนะคะแต่ว่าจิ๊บก็ยังไม่ไม่แน่ใจว่าที่ไหนอะไรยังไงบ้างแต่ก็มีคนหาซื้อละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอยากจะแชร์อีกมุมมองหนึ่งพี่คิม บ้าน Airbnb
เป็นไงบ้างครับ
บ้าน Airbnb คืออย่างนี้ค่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ เรายังไม่ได้ปิดประเทศไม่ได้ปิดน่านฟ้ายังบินออกบินเข้ากันได้อยู่ใช่ไหม
อืมอืม
แต่มันมีกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มต่างชาติที่ไม่ได้ตัดสินใจ กลับประเทศอันนี้เป็น case study ของพอดีรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังก็คือเป็นบ้านแถวสาทรนะคะปล่อยเช่าประมาณคืนละ แปดพัน หมื่นหนึ่งแพงเนาะแต่ว่าคือเป็นบ้านแบบบ้านบ้านโบราณบ้านแบบเก่าๆที่เขาเอามาทำให้มันดูเป็นแบบ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรไทยๆอะไรเงี้ยคนต่างชาติที่เขามาเขาชอบไงบ้านหลังละ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะคะแต่เอามาเช่าประมาณวันละ แปดพัน ถึง หมื่นห้าพัน เนาะ เขาก็มาเช่าอยู่เขาก็เลยเสียดายเขาเลยไม่กลับไปเป็นคนต่างประเทศปรากฏว่าโควิดระบาดเขากลับไม่ได้จริงๆเขาเลือกที่จะกลับได้นะแต่เผอิญว่าประเทศเขาระบาดหนักกว่าไงข่าวมันแย่กว่าประเทศไทยเขาเลยตัดสินใจเช่าบ้าน Airbnb เป็นเดือนๆเลยค่ะ หลังนั้นก็เลยแบบโอ้โหก็เลยเป็น vacation ยาวๆเลยแต่จิ๊บก็มองว่าต่างชาติเขาค่อนข้างมีฐานะเขาคงมองแล้วว่า อยู่เมืองไทยยังรู้สึกปลอดภัยกว่าที่จะตัดสินใจบินกลับไปอยู่ที่ประเทศเขา อืม
ยุโรปหนักเลยนะช่วงเนี้ย
ใช่เขาอยู่ยุโรป
อเมริกาเปล่า
อยู่ยุโรป
<laughs> ถ้าอยู่อเมริกาก็อยู่ไทยดีกว่า
หรืออังกฤษหรือยุโรปเนี่ยจิ๊บจำไม่ได้แต่คือประเทศเขาจะหนักกว่าเราเขาเลยรู้สึกว่าเอออยู่กับเราก็
อืมอืม
safe กว่าก็เช่าบ้าน Airbnb ไปเพราะว่าจิ๊บจะติดต่อไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยคือบ้านเขาสวยมากจริงๆแต่ปรากฏเขาบอกว่าเช่ายาวเลยตอนนี้ผู้เช่ากลับไม่ได้
ก็คงจะเป็นบางบางหลังนะครับ แต่ Airbnb ตอนนี้ต้องยอมรับว่าออเดอร์หายไปกว่า
เนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะยอดจองนะครับ Booking Agoda เองก็ก็เป็นเรื่องปกติเนาะโรงแรมไม่อยู่แล้ว
ใช่
Airbnb จะอยู่ได้ยังไง ถูกไหมฮะทำการ lay out คนไปวัน
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะของของเอ่อ Airbnb นะครับ ก็มีบ้านมีหลายอันที่ไม่ได้โชคดีอย่างนี้แหละผมบอกอย่างนี้นะครับ อาจจะมีราคาที่ discount ถูก
อืม
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาเน้น เอ่ออาจจะกู้มานะครับบางคนรวยหน่อยก็ดี แต่คนที่กู้มาหรือไม่ทั้งเช่าช่วงจิ๊บเช่าช่วงนี่เยอะมากผมบอกงี้ hotel เมืองไทยเนี่ยนะผมว่านะส่วนส่วนหนึ่งเลยแหละเช่าช่วง
ค่ะ
คือไม่ไม่ไม่ได้ซื้อหรอก เช่นไปเช่าตึกแถวราชเทวีมา
อืม
renovate นิดนึงอโศกเนี่ยสุขุมวิทเนี่ยหรือว่าแถวพร้อมพงษ์เนี่ยประจำเห็นประจำเลยนะครับก็คือเอาตึกเก่าๆขอเช่าช่วง แล้วก็มา renovate ทำอะไรอย่างนี้ ผมว่าเผื่อพวกนี้จะตายจริง อืม
อืม ก็ได้ยินข่าวเหมือนกันค่ะว่ามันก็ ก็หนักอะ คือมันรายได้เป็นบางทีมันเกือบเป็นศูนย์แต่รายจ่ายยังคงออกตลอดนะคะ
ใช่เช่าช่วงถ้าไม่มี cash flow ก็ตายอย่างเดียวครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีเงินสดเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้เนาะถ้าใคร สนใจโรงแรมนะ ผมก็บอกว่าต้องเย็นจริงๆอ่ะเย็นเจี๊ยบอ่ะนะฮะเพราะว่าน่าจะกลับมาช้าสุดสำหรับเอ่อพวกพวกที่เน้นต่างชาติเช่นโฮสเทลหรือว่าโรงแรมในเส้นดีๆ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็หมายความว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสที่ซื้อโรงแรมที่ราคา discount เหมือนกัน ก็ลองถือว่า
ใช่
วัดใจกันดู สุดท้ายถ้าโควิดจบยังไงผมเชื่ออย่างนั้นอันนี้ผมส่วนตัวก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าเมืองไทยอ่ะยังไงก็น่าเที่ยว
ค่ะ
เพราะคนไทย Bangkok นะคือ
ถูก
the number one นะครับของโลกนะหลายคนอาจจะไม่ทราบ Bangkok เนี่ยคืออันดับหนึ่งของโลกที่มีคนเที่ยวเยอะที่สุดนะครับ การที่เที่ยวเยอะที่สุดเนี่ยมันก็ปัจจัยหลายอย่างเช่นราคาด้วยนะจิ๊บเนาะอย่างเราอ่ะโอ้โหพี่จิ๊บไปยุโรปแต่แต่ถ้าเทียบกับเมืองไทยราคาถูกกันกว่ามากอ่ะแล้วฝรั่งประเทศไทยนี่แบบเป็นราชาเลยนะ
อืม
และแถมโรงแรมอย่างอย่างสวยเลยนะครับโรงแรมนี้สองพันนี่ก็คืออย่างดีมากๆแล้วนั้นคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยอ่ะคุ้มค่าราคาดีอร่อยที่เที่ยวก็สุดยอดอย่างเงี้ยผมว่ามันดึงดูดได้มากๆเลยนะครับในพัทยาเห็นชัดเลยว่าดึงดูดดังนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าอสังหาที่คุณจะช้อนซื้อหน้าตาเป็นอย่างไร
จริง ถูกค่ะ อืม
แต่ก็จะเป็นมุมมองที่ว่าคุณอาจจะรับราคาที่ถูกนะวางแผนกันให้ดีนะครับ
ค่ะ เสริมจากพี่คิมนิดนึงค่ะเรื่องของการลงทุนนะคะว่านอกจากจะต้องวิเคราะห์แล้วในการซื้ออสังหาแต่ละที่นะคะอย่างที่สองคือต้องเตรียมรับมือคือเรื่องของการหาผู้เช่านะคะเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หาอสังหาราคาถูกได้ดีจริงๆคือคุณไม่สามารถซื้ออสังหาราคาถูกขนาดนี้ในภาวะปกติแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่สามารถหาผู้เช่าได้อย่างรวดเร็วในช่วงสภาวะแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนออกมาดูอสังหาอาจจะไม่ได้เยอะ
ได้ได้ได้ อืม
แล้วก็ต้องพูดตรงๆว่ามีการแข่งขันฟาดฟันราคาเช่ากันพอสมควร จากเคยปล่อย สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น เหลือ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ก็มีนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นตลาดของผู้เช่าที่ใครอยากจะเปลี่ยนห้องเช่าอะไรเงี้ยก็จะได้ราคาพิเศษ
อืม
แต่บางคนเขาไม่ได้หมาย เขามองว่าเรื่องของการเช่ามันคือน้ำจิ้มเนาะ หรือบางทีแค่ค่าเช่าได้มากกว่าดอกเบี้ยแบงก์เขาก็แฮปปี้แล้ว เพราะเขาได้ครอบครองอสังหาในราคาถูกแทนนะคะต้นทุนของดอกเบี้ยตอนนี้ถูกมากพี่คิม เฉลี่ยประมาณแบบสามปี สองจุดหก สองจุดห้า เองอะ สามปีคือมันก็ค่อนข้างถูกนะคะ
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าคุณเครดิตดี คุณซื้อตอนนี้เลือกโปรอยู่ฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณได้เป็นเจ้าของอสังหาในราคาที่ถูกที่สุดแล้ว แต่เรื่องการปล่อยเช่าคุณต้องทำใจนิดนึง อย่างน้อยๆที่จิ๊บบอกลูกค้าประจำคือ ให้รอประมาณ หก เดือนนะ อาจจะต้องใช้เวลาในการหาผู้เช่า ค่าเช่าอาจจะลดลงจากเดิม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่อสังหาที่คุณได้น่ะ ถ้าคุณซื้อมาดียังไงวันที่ทุกอย่างมันกลับมา มันก็ราคาขึ้นเช่นเดียวกันค่ะพี่คิม
ใช่ คือสุดท้ายเนี่ยซื้อของดีหรือเปล่านะครับ อสังหาอย่างที่ทุกคนบอกนะ คือมันไม่เหมือนหุ้นไงที่แบบมีราคาตลาดเนาะ แล้วก็คนดูเยอะซื้อขายมีความผันผวนสูง
ค่ะ
อสังหาเนี่ยมันมองเป็นเคสเคสไปจริงๆอะจิ๊บแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่คนต้องการ
ค่ะ
คือคนต้องอยู่อาศัย นะตอนอย่างเราตอนนี้เนี่ยคนที่ได้ผลกระทบก็คือเป็นพวก commercial เนาะพวกพวกที่เช่าห้างอะไรเงี้ยหรือ retail อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นที่พักอาศัยเนี่ยนะก็ถือว่าเข้มแข็งที่สุดผมผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าตอนนี้จริงปีนี้ผมมีแผนจะ
อืม
renovate ไอ้ตึกบ้านแถวของผมจิ๊บทำเป็นโรงแรมรายวันนะฮะ
ค่ะ
พอเกิดโควิดปุ๊บล้มเลยนะครับล้มโปรเจกต์ทันทีนะครับเพราะว่า
อืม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 
อย่างมีโรงแรมผมเนี่ยโรงแรมผมกระทบหนักเลยนะครับแต่พวกค่าเช่าพวกเช่ารายเดือนเนี่ยรายปีเนี่ยเฮ้ยยังเต็มอยู่เลยอ่ะคือผมงงมากแปลว่าตลาดเช่าจริงๆมันโดยโดยธรรมชาติมันเข้มแข็งอ่ะเข้มแข็งกว่าธุรกิจแน่นอนอ่ะถ้าคุณทำธุรกิจอ่ะกับคุณทำอสังหาให้เช่าอ่ะความเข้มแข็งมันแบบคนละโลกนะฮะธุรกิจคุณอาจจะเจ๊งแล้วบางบางคนเป็นแบบมีความผันผวนขนาดนี้ถูกป่ะลูกน้องลูกเนื้ออาจจะขาดทุนแต่ตลาดเช่ายังมีค่าเช่าอยู่ถึงแม้ว่าบางห้องอาจจะถูก
อืม
discount ลดราคาไปแต่อยากให้บอกว่าอสังหาครับมันเป็นการลงทุน ที่แบบเป็นธุรกิจอย่างง่ายและมีความเสถียรแล้วกันนะ stable ที่ค่อนข้างสูงแล้วกันนะครับบางครั้งถ้าคุณเทียบกับธุรกิจคุณเทียบกับพวกโรงแรมหรือคุณเทียบกับหุ้นเนี่ยผลตอบแทนมันมันต่ำกว่าอยู่แล้วล่ะผมเข้าใจนะครับแต่คุณต้องเห็นว่าเวลาวัดถึงที่ความเสี่ยงเนาะเราเราทุนหุ้นจิ๊บลงทุนเรื่องเงินฝากถูกไหมซื้อพันธบัตรแต่ตัวก็มีความเสี่ยงที่ไม่เท่ากันแต่ผมเพราะว่าอสังหาเนี่ยมั่นคงกว่าหุ้นถ้าเป็นให้เช่ารายปีนะ มั่นคงกว่าหุ้นปันผลอีกนะความเสี่ยงนะดีกว่าเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราเราเทียบว่าเฮ้ยความเสี่ยงเท่านี้ผลตอบแทนโอเคน้อยหน่อย เฮ้ยวัดกันสิพอได้ไหมนะฮะแต่ไม่ใช่เปรียบเทียบกับหุ้นปันผลหุ้นแบบเออเร็วแรงเงี้ยอสังหามันสู้ไม่ได้แล้วมันไม่ได้สเกลไม่ได้ scaling ได้เร็วขนาดนั้นเนาะอันนี้ก็ลองใช้วิจารณ์แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่สุดท้ายครับเออซื้อของดีนะนะครับไม่ใช่ทุกอันซื้อได้นะผมไม่ได้ถึงกับเชียร์นะครับแต่ทุกอันต้องดูให้ดีนะครับ